สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube นะครับแอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาชมชุดสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างนะครับสมาชิกนะ ก็วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วล่ะวันที่28แล้ววันอาทิตย์ที่28นะครับก็มาสรุปกันเลยก็แล้วกันนะสมาชิกนะสำหรับใครที่รอชุดสรุป3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างประจำช่องแอดทรนักคำนวณก็เข้ามาดู ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมได้ทำ ตัดเลขดับจับคู่10หน่วยบนล่างไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาเขียนลงให้เลยเหมือนทุกๆงวดนะครับแล้วก็มาเจาะ นะครับสรุปเด่นบน เทียบชนกันหลายๆสูตรให้นะครับเทียบชนทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่ให้นะครับ อันนี้ผมฟันธงเลยสรุปเด่นบนนะฮะ2ตัวมา1ตัวงวดนี้นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันนะครับยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันช่องแอดทรนักคำนวณ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่าน จะได้รับการแจ้งเตือนนะครับเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะ มาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะครับ คำเตือนฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นทุกข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกๆข้อมูลผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อสมาชิกเด้อให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองนะครับถูกผิดยังไงก็ ว่ากันไปตามสูตรพูดง่ายๆนะสมาชิกนะถ้าใครชอบสูตรก็จัดไปใครไม่ชอบก็มองผ่านนะครับเอามาดูสูตรสรุป เด่นบนนะครับงวดนี้ใช้สูตรนี้เลย นะครับแล้วก็มันก็ไปชนอีกหลายสูตรด้วยสำหรับสูตรนี้นะครับผมก็เลยตัดสินใจเอา2ตัวนี้เป็นเด่นบนในงวดนี้งวดที่ผ่านมาเด่นบน9นะครับเด่นบน9นะงวดที่ผ่านมานะครับ ก็มาออกที่979งวดนี้เด่นตัวไหน เดี๋ยวไปคำนวณกันฮะ งวดแรกสูตรได้8กับ9ครับออก990นะครับ9ฮะมาที่10หน่วย นะครับ เอามาต่อกันงวดที่2ฮะงวดที่2สูตรได้8กับ9ออก097ครับ9ฮะ มาที่หลัก10ถูกงวดที่2ครับ งวดที่3ครับงวดที่3สูตรได้7กับ8ครับออก751ครับ7ฮะมาที่หลักร้อย ถูก งวดที่3 เอามาต่อกันงวดที่4นะครับ สรุปเด่นบน2ตัวนี้แหละงวดที่ผ่านมาได้5กับงวด ที่4ได้5กับ6คนออก5 4 4 5ฮะก็มาที่หลักร้อย ถูกเป็นงวดที่4นะผมไม่ย้อนดูให้5งวดนะครับ เอามาต่อกันงวดที่6ครับงวดที่ผ่านมาสูตรนะครับ เด่นบนวิ่งบนได้8นะกับ9รอก9 7 9อ่ะ9ฮะงวดที่ผ่านมา ก็มาที่นะหลักร้อย กับหลักหน่วยมา2ตำแหน่งเลยครับ ถูก เอายังไงนะครับก่อนอื่นนะครับสมาชิกนะก็กลับขอบพระคุณนะสมาชิก นะ ที่เข้ามาติดตามทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะที่เข้ามาติดตาม ช่อง YouTube แอดทรนักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับ สูตรนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรชุดสรุปก็เอาจากสูตรที่ผมลงให้ทุกวันนั่นแหละฮะมาจับสรุปให้ นะครับฉะนั้นสูตรมันก็มีเข้ามีหลุดสมาชิกพิจารณาให้มันดีๆนะครับก่อนที่จะนำแต่ละสูตรไปใช้นะ นี่ครับวิธีทำนะครับแคปไว้ได้เลยนะครับเด่นบน2ตัวมา1ตัวงวดนี้ได้เลขตัวนี้แหละนะครับวิธีทำครับ นำหลักพัน1ครั้ง บวก10ล่าง1ครั้ง บวกหน่วยล่าง1ครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวก6คงที่นะครับเอาบวกกันดูฮะ5บวก6นะครับลงท้ายเลข1นะครับ1บวก1ลงท้ายเลข2 2บวก6คงที่นะครับลงท้ายเลข8ครับ8บวกเพิ่มไป1ได้เลข9ฮะใครชอบ8กับ9แคปสูตรไว้ได้เลยนะครับ มันไปชนกันหลายสูตรระหว่าง8กับ9เนี่ยนะชนกันหลายสูตรฮะ นะครับไม่ใช่เฉพาะสูตรนี้สูตรเดียวนะครับอีกหลายสูตรที่ผม นำมาลงให้ก่อนหน้านี้นะครับ8กับ9ในเลขตัวเดิมฮะสำหรับสูตรนี้นะครับ8กับ9นะครับ ใครชอบก็ค่อยจัดไปนะใครไม่ชอบมองผ่านนะครับ ระหว่าง8กับ9ตัวไหนจะมาไว้พี่น้องเอ้ยชอบตัวไหน ถ้าไม่ชอบมองผ่านงวดประจำวันที่1นะ ทับ2นะทับ67ระหว่าง8กับ9ตัวเด่นของผมในงวดนี้นะครับ เดี๋ยวมาจับให้ดูนะครับ ชุดสรุปนะครับทีนี้ สูตรนี้จะเป็นสูตรเก่านะต่อจากงวดที่แล้วนะ ในช่องแอดทอน นะเป็นสูตรระยะสั้นงวดที่ผ่านมาได้เลข9งวดนี้ได้เลข1นะสำหรับสูตรนี้ นะครับตามนี้เลยนะครับทีนี้วิ่งล่างนะครับ วิ่งล่างอันนี้ก็เป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมาชนกันที่เลข1นะงวดนี้ชนกันที่เลข5นะครับฉะนั้นวิ่งล่างงวดนี้มีแน่ๆเลข5นะครับเอาตามสูตรเก่านี่เลยนะครับ อันนี้ของงวดที่ผ่านมา ไม่ใช่อันนี้เป็นสูตร ของงวดนี้ นะเป็นสูตรใหม่นะสำหรับสูตรนี้ชนกันที่เลข9นะแต่เลข9ครับ อันนี้จะเป็นสูตรเก่า3สูตรนะครับใครที่อยู่ในช่องแอดทอนนักคำนวณเห็นแน่นอนงวดที่ผ่านมาชน9ทั้ง3สูตรเลย นะผมลงให้จริงให้งวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้ลงจริงให้เป็นงวดที่2นะครับงวดนี้ชนกันที่เลข3ฮะ นะชนกันที่เลข3แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเลข9นะครับสูตรสุดท้ายนี้ไม่เหมือนเพื่อนเลยงวดที่ผ่านมาชนกัน3สูตรอ่ะฉะนั้นเลข3เลข9มีแน่นอนนะครับ แล้วก็เลข3ก็มาชนกับสูตรนี้ด้วยนี่ครับ นะครับอันนี้เป็นสูตรเก่านะงวดที่ผ่านมานะ9 0 1งวดนี้ได้1 2 3อ่ะงวดนี้ได้1 2 3นะครับฉะนั้นนะครับ3มาติดกับสูตรนี้ด้วย นะครับ แล้วก็9ไปติดกับสูตรนี้ด้วย นะครับแล้วก็สูตร นี้ด้วยนะครับฉะนั้นผมเอา8กับ9ไปจับกับ1 2 3นะสมาชิกเอาแค่2สูตรนี้พอ นะบนนะ ไม่ต้องเยอะมากมากมายจับแค่นี้นะครับจับตามนี้เลยเอา นี่ฮะนะครับ อ่ะตอนนี้มาจับฮะ จับรวมกันไปเลยนะครับ สรุปบนนะครับ <coughs> ตัวเด่นนะครับเขียนไว้ก่อนเดี๋ยวลืมนะ <laughs> 8นะครับ กับ9นะตัวเด่นล่างนะครับก็คือเมื่อกี้นี่5ชน5แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ9นะครับ อันนี้ก็คือตัวเด่นนะครับดูตัวเด่นนะครับเด่นบน นะอันนี้เด่นล่าง อย่างละ2ตัวนะครับ เลือกเอานะ สรุปบนนะครับมาสรุปกันเลยนะครับไหนล่ะกระดาษที่ผมเขียนเจาะเอาไว้แล้ว นี่ จับตามนี้เลยนะครับ18 28 38นะครับ19นะครับ29ครับแล้วก็39ครับ1 2 3 4 5 6 6ชุดฮะ นะครับสมาชิกนะ6ชุดนะครับ3ตัวบน2ชุดนะแล้วก็7 8 1นะครับกับ8 2 9นะครับตามนี้เลย นะครับ ล่างฮะ ล่างนี้6ชุดนะครับเดี๋ยวผมมาเน้นให้นะสมาชิกนะก็จะได้52ครับ56ครับ58นะครับ92ครับ96ครับแล้วก็98 6ชุดนี้นะครับทีนี้มันเยอะอยู่แล้วนะสมาชิกนะมันเยอะนะครับ ผมจัด52กับ92นะครับผมเน้นเป็น2ชุด2ตัวนี้ นะครับสมาชิกนะผมเน้นเป็น2ตัวนี้นะครับ ถ้าชอบผมก็ค่อยจัดเด้อสมาชิกเด้อนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือ58เนี่ย3ชุดนะฮะ6ชุดเน้นไปที่3ชุดนี้นะครับ3ตัวบนนะก็781กับ829นะครับตัวเด่นเน้น29โทษทีอันนี้781อันนี้18ผมจับสลับที่กันนะสมาชิกธรรมดาต้องเป็น18นะครับเอาไม่เป็นไรฮะสมาชิกนะขี้เกียจแก้นะครับก็ไปสลับเอาแล้วกันนะครับ ธรรมดา718นะครับ ธรรมดา718ไม่ใช่781นะครับแต่ว่าก็เลขตัวเดียวกันก็ไปสลับเอาแล้วกันนะครับ ก็ อีกตัวหนึ่งก็คือ83นะครับ3ชุดนี้ที่ผมเน้นนะครับ นะ3ชุดนี้10หน่วยบนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฮะก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับเฮงๆปังๆนะครับกับตัวเลขที่ผมให้นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ